สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับสายกระบะไม่ควรพลาดนะครับผมกับตัวนี้เลยนะฮะ Nissan Navara 2.5e Black Edition Cab นะครับตัวนี้ปี 2020 นะครับสีเทาหลังคาดำนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย ราคานะครับผม 479,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของรถคันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ LED ให้นะฮะนี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรเลยนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะครับ ตาโลโก้เป็นสีโครเมียมนะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะนี่ครับโคมไฟด้านหน้าใสกริ้งนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ นะฮะไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะฮะ ดุดันนะครับผม มาพร้อมกับชุดแต่งให้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ ชุดแต่งซุ้มล้อให้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะครับผม เป็นระบบแบบดิสเบรกด้านหน้าด้วยนะครับนี่ฮะ ยางเหลือๆนะครับผมเนี่ยดอกยางสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เราเดินไปดูกันช่วงด้านท้ายกันดีกว่าครับ นี่นะฮะกระจกข้างเป็นกระจก สีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะเนี่ยตัดลายด้วย คาดลายด้วยสีส้มนะโอ้ลงตัวเหลือเกินนะครับผม มีบันไดข้างให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังเหมือนกันครับผมล้อแม็กขอบ 18 นะฮะรัดยางโตโยนะครับ ระบบเบรกด้านหลังเนี่ยเป็นระบบแบบดัมเบรกนะฮะนี่ฮะดูนะ ยางใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับใครที่กำลังมองหากระบะใช้สักหนึ่งคันผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะนิสสันนาวาร่า ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ คนรักกระบะนะครับผมนี่ฮะด้านท้ายนะไฟเลี้ยวนะฮะไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โคมใสๆแบบนี้นะฮะ รถตัวจริงสวยงามมากๆนะครับ นี่ก็มองหลังนะฮะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครสะดวกเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาดูได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะผมถ่ายให้ดูเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าครับผมนี่นะฮะโอ้โหเดินได้ส้มมันมาเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแจ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ กระจกหน้าเป็นกระจกออโต้นะครับผมเซ็นระบบ central lock เหมือนเดิมนะครับ ที่ปรับกระจกไฟฟ้าอยู่ด้านนี้นะฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะครับผม ไมล์คันนี้นะไมล์ประมาณ 19,000 นะครับผมโหไมล์น้อยมากๆนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ให้นะฮะนี่ฮะ นวมไม่แตกนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับเนี่ยโหพวงมาลัยใหม่ๆแบบนี้นะครับ หน้าเป็นหน้าจอให้นะครับนี่ฮะวิทยุแผง ตัวปรับแอร์นะครับใหม่ๆนะครับไม่มีถลอกไม่มีลอกนะครับไม่มีซีดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับผมนี่ฮะเดินด้ายส้มให้ด้วยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีส้มเช่นเดียวกันนะครับโหนี่เบาะใหม่มากนะครับไม่มีแตกเลยนะฮะนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวเปิด ข้างหลังให้เลยนะฮะ นี่นะครับผมโอ้โหสวยๆนะฮะหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานนะฮะนี่นะฮะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเบาะสวยนะครับรถคันนี้นะครับผม นี่นะฮะ สวยงามมากๆนะครับรถคันนี้นี่นะครับผม ด้านบนนะฮะพรมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีช่องเก็บของให้ด้วยนะนี่ช่องเก็บแว่นนะครับผม ไฟมีให้พร้อมติดพร้อมใช้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปกันดีกว่าครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับเดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนี้กันนะครับผมนี่ฮะเดิมๆนะครับนี่ฮะเม็ดอาร์เนี่ยอยู่กันครบเป็นเรียงกันเป็นตับเลยนะฮะเนี่ยสวยๆอย่างนี้เลย นะครับฝากระโปรงนี่นะฮะตามมก.เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะรถคันนี้ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คเดิม เดิมเดิมนะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะ แผ่นกันความร้อนใต้ห้องเครื่องนะใหม่ๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ยังไงผมก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Nissan Navara 2.5e นะครับ Black Edition Cab นะครับผมปี 2020 นะครับสีเทาหลังคาดำนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจนะครับราคา 479,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าเครดิตดีนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย 68 นะครับแยก 1 นะครับมีนบุรีนะครับหรือไม่ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับผมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะขอรายละเอียดรูปรถเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอด ID Line ผมเข้ามาสอบถามกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ